สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทยพันธมิตร ประจำวันพุธที่ 30 กรกฎาคม 2568 นะครับศึกมวยไทยพันธมิตรทำการแข่งขันกันที่สนามมวยเวทีราชดำเนินเริ่มแข่งขันกันในเวลา 18 นาฬิกาและก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ช่อง 24 ในเวลา 18 นาฬิกาเช่นกันแฟนมวยท่านใดนะครับเข้ามารับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ช่วยกดไลค์และก็ กดติดตามช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีด้วยนะครับส่วนท่านใดอยากเล่นอยากลุ้นอยากเชียร์ศึกมวยไทยพันธมิตรสามารถไปลุ้นไปเชียร์ได้กับมวยพักยก118ครับมวยพักยก118เป็นมวยพักยกราคาสนามระบบอัตโนมัติเลทราคาเปิดในเวทีทุกช่องทุกวันทุกเวทีบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยสนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ @py118 @py118 มีแอดนำหน้าด้วยมวยพักยก118ครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับพิกัด 128 ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างเพชรสยามเพชรนินเกตเจอกับพญาไก่ FA Group นะครับ เพชรสยามนักมวยจากจังหวัดตากซ้อมที่กองทัพภาคที่ 3 อายุ 23 สูง 168 เป็นมวยบู๊นะครับเปิดเกมเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงบู๊ดุดันขยันออกอาวุธมีฮึดตลอดลุ้นนับลุ้นน็อกได้ล่าสุดก็เพิ่งจะชนะคะแนนพญาไก่ FA Group เอาไว้ในศึกมวยไทยพลังใหม่ 25 มิถุนายน 2568 ต่อ 128 ปอนด์ส่วนพญาไก่ FA Group นักมวยจากหนองคายซ้อม FA Group อายุ 24 สูง 170 เป็นมวยเข่าในเหนียวเปิดเกมเดินสัตว์แข้งล็อกลัดตีเหนียวไปแข็งแกร่งนะครับล่าสุดแพ้คะแนนเพชรสยามเพชรนินเกตในศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2568 ต่อย 128 ปอนด์คู่นี้มาเจอกันใหม่มุมมองผมยังชอบไปที่เพชรสยามเพชรนินเกตนะครับบูดุดันมีฮึดตลอด จะชนะพญาไก่ FA Group ได้อีกครั้งนะครับคู่ 2พิกัด128 122 ปอนด์เป็นการเจอกันของนักมวยต่างชาติเซอร์วานสอบุญมิลิตเจนกับอีออนแก้วสำลิดนะครับเซอร์วานนี้เป็นประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงส่วนอีออนเป็นประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดผู้ชนะมองไปที่เซอร์วานสอบุญมิลิตจะชนะอีออนแก้วสำลิดนะครับ แล้วก็คู่3พิกัด124 ปอนด์ธีรพลแดงเขาสายเจอกับชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซด์ธีรพลนักมวยจากโคราชไปซ้อมอยู่ที่ป่องเซเว่นฟาร์มอายุ 24 สูง 169 เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือเตะตั้งขวางคานะครับค้ำหน้าแทงดีเตะต่อยรุนแรงแม่นคมล่าสุดชนะคะแนนรักดินแดงวันของอม WKO ในศึกมวยไทยพลังใหม่ แล้วก็ชนะคะแนนลาเอลมวยไทยเจในศึกมวยไทยพลังใหม่ ส่วนชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซด์นักมวยจากพัทลุงซ้อมที่ลานนาวอเตอร์ไซด์อายุ 18 สูง 172 เป็นประเภทมวยเข่าอาวุธมีทุกลูกเดินได้ถอยเป็นครบเครื่องนะครับเตะหนักต่อยแรงแม่นคมนะครับวงในขวางแทงได้ปั้มตีดีมีหมัดมีศอกสลับล่าสุดแพ้คะแนนเพชรแสนคมสอสมหมายในศึกมวยไทยพลังใหม่แล้วก็ชนะคะแนนคฤหาสน์ชอหาพยัคฆ์ในศึกมวยไทยพลังใหม่ คู่นี้ผู้ชนะมองไปที่ธีรพลแดงเขาทรายนะครับกระดูกประสบการณ์การผ่านมวยดีกว่าจะชนะชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซค์ครับ ปิดท้ายกันที่คู่เอกครับบุญชูสบุญมิลิตเจอกันกับพายพยัคฆ์สสมหมาย บุญชูนักมวยจากสุราษฎร์ซ้อมสบุญมิลิตอายุ 21 สูง 175 เป็นมวยรูปร่างสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยบู๊ดุดันขยันออกอาวุธวงในคีบค้ำแทงดีปั้มตีแข็งแรงมีฮึดตลอดหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีล่าสุดชนะน็อกยก 2 สู้ศึกทีซีมวยไทยในศึกมวยไทยพลังใหม่ตั้งแต่วันที่ 16 เมษายน 68 และก็ชนะคะแนนซื่อสัตย์มานพยิมในศึกเจ้ามวยไทย ส่วนพายพยัคฆ์นักมวยจากนครศรีธรรมราชซ้อมเพชร 40,000 อายุ 22 สูง 180 เป็นมวยรูปร่างสูงยาวใหญ่ถนัดซ้ายนะครับประเภทมวยเข่าอาชีพครับเปิดเกมเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายนำวงใน ล็อกลัดเด้งตีแข็งแรงนะครับมีฮึดตลอดล่าสุดแพ้คะแนนตวงทรัพย์สสารชีพในศึกมวยไทยพลังใหม่แล้วก็ชนะคะแนนประตักเอกซินบีมวยไทยในศึกมวยไทยพลังใหม่ ผู้ชนะคู่นี้ครับมองไปที่บุญชูสบุญมิลิตนะครับ เวทนี้ค่อนข้างบีบทางด้านพายพยัคฆ์นะครับแล้วก็บุญชูหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีหัวจิตหัวใจดีจะชนะพายพยัคฆ์สสมหมายครับ3ตัวชอบศึกมวยไทยพลังใหม่ชอบไปที่เพชรสยามเพชรนินเกตครับตัวแรกตัว2ชอบไปที่ธีรพลแดงขาวใสแล้วก็ตัว3ชอบที่บุญชูสบุญมิลิตขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมเจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ